สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องสำคัญมากสำหรับเอ่อคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ คือเรื่องมาตรฐานระบบการกักกัน แล้วก็การแยกสัตว์ป่วยในโรงแรมสัตว์เลี้ยง จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาครับ
การเข้าใจมาตรฐานพวกนี้นี่สำคัญมากนะคะ มันจะช่วยให้เจ้าของตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะว่าที่ไหนปลอดภัยจริงๆสำหรับน้องๆค่ะ
ทำไมไอ้ระบบกักกันเนี่ยมันถึงสำคัญมากๆขนาดนั้นครับ
อ๋อ หลักๆ เลยนะคะ ก็คือป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดต่อค่ะสำคัญสุด
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พบไปบ่อย
ๆ ถ้าในน้องหมานะคะ ก็จะมีเอ่อ kennel cough ที่คล้ายๆ หวัดคนเรานี่แหละค่ะ แพร่ทางอากาศง่ายมาก
อือฮึ
หรือที่ร้ายแรงมากๆ เลยก็ parvovirus อันนี้รุนแรงนะคะ เชื้อทนมาก อยู่ได้เป็นปีๆ เลย
โหเป็นปีเลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนในน้องแมวที่เจอบ่อยก็หวัดแมวหรือ feline ยู อาร์ ไอ อันเนี้ยก็ติดกันเร็วจริง ๆ นะคะ แล้วก็มีหัดแมว feline panleukopenia อันนี้อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เราดูมานะคะ ในที่ที่สัตว์อยู่รวมกันเยอะๆ หนาแน่น ๆ เนี่ย อัตราการแพร่ของโรคทางเดินหายใจอาจจะสูงถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ แล้วค่ารักษาโรคติดเชื้อพวกนี้ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ เฉลี่ยก็อยู่ราวๆเอ่อหมื่นห้าถึงห้าหมื่นบาท หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกค่ะ ดังนั้นการป้องกันนี่คือดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ
อืม มันควรจะต้องมีอะไรบ้างครับ หน้าตามันเป็นยังไง
หัวใจหลักๆ เลยนะคะ คือต้องมีพื้นที่แยกส่วนหรือ isolation area ที่มันต้องแยกออกมาจากพื้นที่ทั่วไปแบบชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจน คือต้องมีระยะห่างพอสมควร
ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ควรมีระยะห่างหน่อย แล้วที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ คือระบบระบายอากาศต้องแยกส่วนกันเด็ดขาด แล้วก็ต้องเป็นแบบ negative pressure หรือความดันลบค่ะ นึกภาพง่ายๆนะคะ เหมือนมีเครื่องดูดอากาศเบาๆ ตลอดเวลาในห้องนั้นนะคะ มันจะช่วยดูดอากาศในห้องกักกันเนี่ยออกไปข้างนอก ไม่ให้เชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนในอากาศ มันฟุ้งกระจายออกไปปนเปื้อนพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆ
แล้วนอกจากเรื่องระบบอากาศแล้วครับ มีอะไรอีกบ้างที่ต้องมี
ก็ต้องมีพวกอุปกรณ์เฉพาะทางอื่นๆ อีกค่ะ เช่น กรงที่ใช้ในห้องแยก ก็ต้องแยกต่างหากไม่ปะปนกับกรงทั่วไป
อืม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามไปติดตัวอื่น
ถูกต้องค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ทำความสะอาด น้ำยาฆ่าเชื้อ ก็ต้องเป็นเกรดโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ต้องมีถังขยะสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ แยกออกมาเลยค่ะ ต้องมีโปรโตคอลที่เข้มงวดมากๆค่ะ ตั้งแต่เรื่องการใส่การถอดชุด พี พี อี ที่ต้องทำให้ถูกวิธี การล้างมือทุกครั้ง
ครับ
การทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งพื้นที่ทั้งอุปกรณ์ ต้องทำสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆ ก็วันละ สอง ครั้ง มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่า อาร์ โอ ไอ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนทำระบบดีๆ แบบนี้เนี่ย บางทีอาจจะคืนทุนได้ภายใน สองถึงสาม ปีเลยนะคะ เพราะมันช่วยลดต้นทุนที่เกี่ยวกับโรคระบาดได้ถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห ถือเป็นการลงทุนเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจจริง ๆ นะครับเนี่ย
การที่เราในฐานะเจ้าของให้ข้อมูลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเราอย่างละเอียด ครบถ้วนตรงไปตรงมาตั้งแต่ก่อนพาน้องๆเข้าไปพักเลยเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็ป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ